บอกเลยว่าคันนี้เทคเปิดโลกเปลี่ยนเล็กแต่พริกขี้หนูแน่นอนนะครับ บอกเลยว่าเห็นคันเล็กๆอย่างนี้อย่าไปจี้ตูดเขานะเทคเปิดโลกเปลี่ยนเลยนะฟรีจัดฟรีโอนฟรีพรบนะครับและดาวน์แค่7 บาท ข้างในมาพร้อมกับพวงมาลัย push control multifunction มาเรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกมาทำสัญญาถึงที่เรามีบริการเซ็นสัญญาถึงบ้านเลยและส่งรถฟรีถึงที่นะครับผม กราบสวัสดีฮะ เป็นไง ใครไม่เจ๋งผมเจ๋งอยู่แล้วนะครับ วันนี้มาอยู่ที่แผนก QC นะครับ ก็มีรถเข้าใหม่ เฮ้ย อยากให้ดูนะครับ สาวกสำหรับลาสาวกลัทธิฮอนด้าแบบพวกเรานะครับผม City RS Turbo นะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าเครื่อง 1.0 ที่มาพร้อมกับ Turbo นี่มันไม่ธรรมดาจริงๆ เดี๋ยวเปิดหน้าเครื่องให้VTEC นะครับผมเทค VTEC Turbo นะครับ บอกเลยว่าคันนี้เทคเปิดโลกเปลี่ยนเล็กแต่พริกขี้หนูแน่นอนนะครับ แล้วบอกเลยว่าคันนี้ RS แท้นะ มาฟังราคากันเลยดีกว่า เดี๋ยวจะหาว่านู่นนี่นั่น ก่อนจะดูความใหม่ของมัน ราคาเงินสดคันนี้นะครับ อยู่ที่ 499,000 บาทนะฮะ แล้วได้ RS แท้ไปรถปี 64 พี่ดูได้โทโบอย่างนี้ด้วย บอกเลยว่าเห็นคันเล็กๆ อย่างนี้อย่าไปจี้ตูดเขานะ เทคเปิดโลกเปลี่ยนเลยนะผ่อนอยู่ที่ 8,777 บาท 84 งวดหรือ 7 ปี ของมันเจ๋งอยู่แล้วนะครับ ใครไม่เจ๋งนะผมมาโคตรเจ๋งเลย และดาวน์แค่ 7 บาทนะครับผมอาชีพไหนก็ออกได้ติดต่อมาสอบถามกับผมได้นะครับ เบอร์โทรอยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับ 0834643377 นะครับชิงบอกเบอร์ไว้ก่อนเลย มาเดี๋ยวเรามาดูข้างในดีกว่านะครับสำหรับเจ้า City Hatchback คันนี้นะฮะข้างในมาพร้อมกับพวงมาลัย Push Control multifunction มาเรียบร้อยนะครับ มีไฟ ambient light สองขา หน้าจอมาอ๋อหน้าจอเดิมโรงงานนะฮะเกียร์ออโต้นี่ขนาดยังไม่ได้เก็บงานนะครับ บอกเลยว่าสวยงามขนาดนี้นะฮะเบาะหนังนะครับ เดินได้มาอย่างดีนะครับ เก็บงานกับผ้าหนัง Alcantara นะครับข้างในนี่ยังไม่ได้เก็บงานนะฮะรถเพิ่งลงมาแล้วเราก็เอามาให้ดูเลยนะครับ อยากให้ท่านผู้ชมเห็นแบบว่าใหม่ๆเลยนะครับ อุปกรณ์ยังอยู่ครบนะครับอุปกรณ์ฉุกเฉินนะครับ อันนี้ก็สำหรับตัวแฮชแบ็กเนาะมันก็จะพับลงไปได้อย่างนี้นะครับ เพื่อเวลาเราไปเก็บของหรือได้ทำอะไรแบบสะดวกสบายนะฮะสำหรับเลขไมล์คันนี้นะครับผมอยู่ที่ 50,000 กับอีก 3,000 กิโลเท่านั้นนะครับ มีกล้องหน้ามาให้เรียบร้อยนะฮะ ข้างในดูใหม่มากนะครับฝ้าข้างบนเป็นสีดำนะฮะ ดูดุดัน ข้างๆก็มีแผงควบคุมมาให้เรียบร้อยนะครับเป็นแผงปรับกระจกหรือว่าปรับระบบซ้ายขวา central lock มีเหมือนเดิม ก็ราคาเงินสดคันนี้นะครับ 499,000 บาท ผ่อนสบายสบาย 8,777 บาท 84 งวดนะครับผม ฟรีจัดฟรีโอน ฟรีพรบนะครับ และดาวน์แค่ 7 บาทสำหรับใครที่ไม่สะดวกมาทำสัญญาถึงที่เรามีบริการเซ็นสัญญาถึงบ้านเลยและส่งรถฟรีถึงที่นะครับผม ติดต่อเข้ามาได้ที่เพจมังกร ชาแนลนะครับ เบอร์โทร 0834643377 เซลเจ๋งยินดีให้บริการนะครับสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนเลยใครไม่เจ๋งผมเจ๋งอยู่แล้วนะครับ เต็นท์มังกรเราดาวน์7 บาท มีรถให้เลือกชมมากมายสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนขอบคุณครับ